สบายดีพี่น้อง มาพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ย CHANNEL เปิดภาพมาเห็นเจ้าแตง ส่งแตะเลียงพี่น้องอยู่เดี๋ยวนี้ มาซื้อน้ำนำเพิ่นแหละพี่น้อง ซื้อน้ำซื้อบัตร มาอุดหนุนเพิ่น มาเด้อพี่น้อง ใผอยากกินน้ำปั่น น้ำหยังก็มี ชิโรนก ชิโรนม เพิ่นปั่นได้เบิด ทางแว่ลงห้วยยางพี่น้อง
ซื้อ 10 จอกไปส่ง
ฮะ
ซื้อ 10 จอกไปส่งให้
โอ้ เพิ่นว่าซื้อ 10 จอกไปส่งให้พี่น้อง แถมแล้วว่ะ แถมจอกหนึ่ง ซื้อ 10 จอก น้ำหยัง แตะเลียงบ่
แตะเลียง
แตะเลียงพี่น้อง 10 พัน 20 พันเพิ่นขาย
ถุง 20 จอกละ 10 ปั่นกะ 10
ปั่นกะ 10 บ่
ถุงกระดาษ 20
มันใกล้ทางใหญ่พี่น้อง เขาเห็นเขาแว่ลงมาซื้อพี่น้อง
ข้อยจะกินหนึ่ง ผักให้ข้อยดีกว่าหัวมันนะ ข้อยเอากินมันบ่เบิดนะ ตัดไว้ครึ่งหนึ่งหัวมันนะ ข้อยฉีกนะ เออ บ่
โอ้ ต้องใส่มะนาวนำพี่น้อง
ใส่มะนาวไปซื้อแตะเลียงซั่น
เนาะ นี่แดงเป่งๆ เลยพี่น้อง นี่แตะเลียง บ่แม่นโอเลี้ยงนะพี่น้อง 10 พันกีบ ส่ำ 20 พันใส่พี้แหละ ถุงใหญ่พี้แหละเนาะ ตั้งหัวพี้แหละ
20 พันใส่ถุงใหญ่ สั่งแบบใดได้เบิด
เอ้ ได้แล้วพี่น้อง 10 พันเนี่ย
แล้วก็
หวานอยู่พี่น้อง หวานหวาน
เดือน 11 เนาะ
เพิ่นก็สิขายยาสูบนำ ยาสูบเกต
ขายถ่านพร้อม สอง 30
ถ่านก็ขาย จอบหนึ่ง 30 <laughs> แม่นบ่
แม่นแล้ววะ บ่ แม่ค้า
เออ แม่น ขายต้องขายมาลูก
ขายถ่านนำ ขายน้ำนำเนาะ เอาเด้ผู้ น้ำอนามัยพี่น้อง 8,000
เขาบ่ให้คนลง มันยังเว้า
มันสิเป็นหยัง
เขาว่าเขาบ่ให้คนเฮ็ดถ่าน อ้าว พี่มันยังเจ้าขายถ่าน
บ่ ไผว่าบ่ให้
เอา อันนี้แหละเขาทำลายป่าไม้ เขาบ่ให้ลง
บ่ เอา เฮาบ่ฮู้เนาะ
แม่ถ่านเฮาเก็บมาแต่บ่อนเขาดุด
เก็บมาแต่บ่อนเขาดุด บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เออ เขาบ่ได้ตัดเองเด้
เขาบ่ได้ตัดเองพี่น้อง เก็บมาแต่บ่อนเขาดุดนั่นแหละ คนมาเฮ็ดถ่าน
ว่าไปทำงานกันนะครับ
แม่ใหญ่ แม่ของแม่ข้อยอะไรพี่น้อง
60 70 80 89 พัน
พี่น้องว่าทำลายถ่าน
บ่ แม่นนะ
เอาเสีย ไปถ่าน มันเป็นลมเผ็ด ทำไมหัว
เป็นไงเข้มข้นอยู่บ่
เข้มข้นอยู่ หวานหวาน
เบิดกว่าให้น้ำมันออกว่าดูดเบิดแหละ
<laughs> เออ มันแซ่บเนาะ ชงไหม
น้ำแข็งย่อยดีกว่า
พี่น้องเบิดแล้ว เหลือแต่น้ำแข็ง มันเฮ็ดแซ่บอยู่ นี่แหละพี่น้อง ติดกับทางใหญ่นี่แหละ มาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ทางไปสวรรค์ ทางแหว่หัวยางนี่แหละ ติดกับโฮงหมอนี่แหละพี่น้อง เพิ่นขายน้ำมันนำอีกนี่ น้ำมันรถไถ น้ำมันรถจักร ติดกับโฮงหมอนี่ ปิ้นหน้าใส่กันเลยนี่ กับร้านเพิ่นนี่ โอ้ มันต้มปลาข่อใหญ่พี่น้องผม
นี่ปลาค่อใหญ่นี่
สิหมกบ่คืออยู่นะ
หมกแน่ต้มแน่
ต้มหมกขายบ่
บ่แล้วหมกกินนี่แหละ
เรียกว่าหมกขาย
กินนี่แหละ
เนี่ย ปลาข่อใหญ่พี่น้อง ใหญ่เลย
เอาวัดกันนั่นแล้ว
ตั้งแต่ทอดมันพี่น้อง กับหัวนี่
ตัวละ 60,000 นะนี่
โอ้ 60,000 บ่พี่น้องนี่ ตัวหนึ่งเพิ่นคั่วแล้วเลยแหละ เพิ่นเอาไปต้มแล้วครึ่งหนึ่งพี่น้อง อันนี้ยังครึ่งหนึ่ง
รักเก้า รักเก้ากับมันไปนำกันนั่นแหละ
กูบ่จัก กูได้รักเก้า กูได้รักห้า
มีหมดเบิดทุกอย่างพี่น้อง น้ำมันก็มี มีหยังในใส่หมูแดง
ไว้ไว้
ใส่แต่เป็นนัวกับน้ำปลาอะไร
ยังไม่ใหญ่
บัตรมาเลยบ่ทันให้บัตร
ไปบ่ครับ
แล้วเขาว่าคือลูกหลานที่คาดเว้าเลยแหละ
บ่ นี่พี่น้อง ทางแหวกหัวยาง ในทางเป็นซิโน โอ้โห น้อยๆ นี่ ถือเป็นคน ชูสิไปใช่ชู ไปใช่ ไล่งัว ไปไล่งัวพี่น้อง เขาไปไล่งัวเขา วันนี้มาเฮ็ดงาน <laughs> เต็มรถไถอยู่เด้อ เฮ้ย ก็มาแต่เฮ็ดงาน งานอ้อยได้ดึงสายน้ำนั่นแหละพี่น้องใส่ เอาละพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง กดติดตามไปแล้วพี่น้อง